สมิงวิรุณหโกจะมหราชาทิสาภาคีเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะหรติสมิงเทวาจะมหราชาทิสาภาคีเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจจิมัสมิงวิรูปักโขจะมหราชาทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายัพพัสมิงนาคะจะมหาราชาทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุดรรัสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอีสานนัสมิงยักขาจะมหาราชาทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ สูปพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปริสมิงทิสาภาเคจัตตาโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยยาทิทังทิโตจะสุรโขจะเทวเศโธจะเทวปุญญโกจะเอเตจัตตาโรเทวมหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตาเอหิสมาอาคัจฉันตุปริปุญชันตุทิโตจะสุรโขจะเทวเศโธจะเทวปุญญโกจะจะรังวาทิตังวาติถังวานิสิงนังวาสิยานังวารัตติงวาทิวังวาสัพพทาตังรักขันตุมหาเทวาติ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิชยตถาคโตสิทธิเตโชชโตนิจังสิทธิราโภนิรันตรังสัพพกัมมังปสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเต ส่งเจ้าหน้าที่จุดธูปปักเครื่องสังเวยทั้งหมดนะครับกับเจ้าหน้าที่เป็นตัวแทนจุดธูปปักเครื่องสังเวยนะครับโดยเทพเทวาปู่ฤาษีหวานข้าวตอกดอกไม้ได้นะครับขอ เชิญนะครับหวานอวยพรให้ตอนนี้พระทหารแปดที่เสด็จมาเปิดทิศทั้งสี่เปิดบารมีทั้งแปดให้คณะปี่พาทย์บรรเลงเพลงกระบองกันตรวจพล เพื่อต้อนรับพระมหาราชทั้งสี่เปิดทิศทั้งสี่เปิดบารมีให้ทั้งแปด ข้าวตอกดอกไม้หวานได้เลย นะครับ สิทธิแห่งมหาบารมี โดยเทพทั้งหลายได้แจ้งประจักษ์ตามหลักการ วันนี้พระสยมบรมยานเสด็จมาประทานพร ให้สถานที่มณฑลพิธีแห่งสิทธิแห่งการศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้โดยการเคารพครูบาอาจารย์ มีความถาวรวัฒนามีความมั่นคงด้วยบรมครูปู่ฤาษีที่จะเสด็จมาประทานพรครั้งนี้ และทวยเทพเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน12ท้องพระโรง14มหาสมุทรจะได้เสด็จสโมสรสันนิบาตมาประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ชีวกชีภัยชีปะขาวเราพามราชครูผู้รู้เวทเจนจบในไตรภูมิเสด็จมาทุกที่ทุกทางเสด็จมาเพื่ออวยชัยให้พร นะมามิปมิตตอธิปติมหาเทวาข้าแต่ท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์สมเด็จพระปรเมศวรญาณผู้เป็นเจ้าในครอบครองว่ากล่าวในหมู่นิกรอมรคณาเทพเทวดาทั้งหลายครั้งนั้นสมเด็จพระศรีสักยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้กรรมสิทธิ์แก่พระอมรินทราธิราชผู้เป็นประธานแก่หมู่นิกรอมรคณาเทพเทวดาซึ่งรักษาสัพพดาโรคในหมู่โลกนี้กระบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอกระทำพลีกรรมบวงสรวงบูชายาคพิธีตามวิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพพระยานพระอิศวรราชาธิบดีจงมาประสิทธิเตโชชัยยะแกรนาภิมุขปัจจามิจงกำจัดทุกพิษสัพพะอุปัทวะศัตรูเวราพยันตรายโรคาพยาธิทั้งหลายจงปราศจากด้วยเดชานุภาพจงมาประสิทธิสารจิตโตอิสรภาพแก่ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในการเคารพบูชากราบไหว้บรมครูทุกท่านทุกพระองค์วันนี้ให้เกิดโชคเกิดชัยคิดการสิ่งใดสมใจปรารถนาชัยยะระโหหริเทวังชัยยะพรหมาทตระตังสุริยะจันทิมาอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาตโนอรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวานักสิโนมนัสสามะสุวัติโห ตุ จุดธูปกันได้นะครับคนที่ ยังไม่ได้จุดธูปเคารพนะครับจุดธูปได้เลยนะในช่วงนี้จุดธูปกันได้และปักเครื่องสังเวยนะครับ อิติปิโสภควาสิทธินี้ข้าพเจ้าจะขอนมัสการข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณพระโพธิสัตว์39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณครูบาอาจารย์10คุณพระกรรมฐาน8คุณพระคงคา 2คุณพระแม่ธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณนิสวาสคุณปัสสวาสคุณแก้วทั้ง3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสติทาคาคุณพระอรหันตนาคาคุณพระอรหันตาคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นเก้าคุณพระนวโลกุตรธรรมเดชะข้าในโรงเรียนศิลปศาสตร์วิชาการใดๆขอจงประสิทธิแก่ตัวข้าพเจ้าคุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระเสาร์10คุณพระหัสบดี19คุณพระราหู12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดชคุณพระนักขเรศคุณพระนารายณ์คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุรีคุณพระภูมิเจ้าที่คุณเจ้ากรุงพารีคุณครูเพชรรู้กันเป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่มาสร้างกุศลบารมีขอให้จำเริญสวัสดีคุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณสัจจะบารมีคุณวิริยะบารมีคุณขันติบารมีคุณอธิษฐานบารมีคุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาว่านยาและเลขยันต์พระเกียรติพิสมรต้องมงคล 84,000 พระธรรมขันธ์จบพระไตรปิฎกทั้ง3ประการทั้งคุณครูภายนอกคุณครูภายในคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีอิศวรคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีนารอดนารายณ์คุณพระฤาษีกรยโกฏคุณพระฤาษีพุทธมงคลคุณพระฤาษีสิงหดาบทคุณพระฤาษีสัจพันคีรีคุณพระฤาษีมณีดาบทขอจงมาเป็นประธานข้าพเจ้าจะทำการขอจงประสิทธิ ขอพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระคุณทั้งปวงจงมาประสิทธิแก่ตัวข้าพเจ้า สิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิกริยังสิทธิตถาคโตสิทธิราโภสิทธิเตโชสิทธิวายโยสิทธิอาโปสิทธิปัทวีสิทธิบิดาสิทธิมารดาสิทธิครูอาจารย์สิทธิอิศวรสิทธิอินทราสิทธิพรหมาสิทธินารายณ์สิทธิเทวาสิทธิราชาสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิอัฏฐะอรหันตานังนะโมพุทธายะมะอาอุอิสวาสุปัญจพุทธานะมามิหัง ลำดับนี้จะได้เปิดแม่ธรณีในสถานที่แห่งนี้นะครับขอเชื้อเชิญแม่ธรณีขึ้นมาเป็นสักขีพยานสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ผืนแผ่นดินแห่งนี้เป็นบุญบารมีของพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีเป็นเทพมารดาแห่งโลกเพราะเป็นผู้มีพระคุณต่อสรรพชีวิตบนโลกนี้ที่ต้องอาศัยคุณของพระแม่ธรณีในศาสตร์ทางจิตเกือบทั่วทุกมุมโลกล้วนคำนึงนึกถึงพลังจากปฐพีเสมอมา อิระเทพหัสวิสัย ทั้งอรไทยสุนทรา ยินนิยมสมจินดาจุติเกิดขึ้นพร้อมกัน ปฏิสนธุรีเท่าคงคาเคล้าเป็นพืชพันธุ์พระพายพัดระอองอันผนึกแน่นเป็นแผ่นดินวาโยเรปัทวีเป็นธรณีด้วยวารินสีธาตุเพิ่มให้พินโยชนะโดยหมายจึงเกิดอิสวนกุมาพระธาดาพระนารายณ์ประกอบสัตว์ทั้งหลายทั่วสีภพจบสากล ตัสสาเกสีสโตยะถาคงคาโสตังปวัตตันติมาเรเสนาปฏิฐาตุงอสัพโพโตปรายิงสุปรมิตานุภาเวนะมารเสนาปราชิตาทิโสทิสังปรายันติวิทังเสนติอเสสโต คณะปีพาทบรรเลงเพลงพระเจ้ารอยถาดเพื่อต้อนรับองค์พระแม่ธรณีที่จะเสด็จขึ้นมาเปิดสถานที่แห่งนี้ให้ทำการมงคลพิธี ขออัญเชิญพระแม่ธรณี ขาวผ่องมีสี เลี้ยงลูกทั้งหลาย ผมแม่เรื้อจิต ดำควับคืน วับวับจับตา มีพระคุณที่สุด แก่มนุษย์สา หญิงชายทุกคน แม่ผู้ใจดี ความโกรธไม่มี ยิ้มแย้มแจ่มอยู่ มนุษย์ทั้งหลายทำลายแต่คน หญิงชายทุกคน ผมพูดพูดใส แม่ไม่เคือง แม่ไม่โกรธแม่ไม่ขัดประโยชน์แม่ยินดีมีน้ำใจ วันนี้นึกถึงแม่สามวัยแม่จ๋าอยู่ไหนเชิญเสด็จขึ้นมาประทานพรเปิดสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดนะโมโตเปิดพุทธเปิดชาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทะยะตะนะนะนะทะนะอารีติมะอะอุมะ ลำดับต่อไปนะครับจะได้ทำการชะล้างพระแม่ธรณีด้วยน้ำมะพร้าวเดี๋ยวใครจะเป็นตัวแทนออกมาเต้นรำสักนิดหนึ่งเพราะบางครั้งเราเหยียบเราย่ำเราทำความสกปรกให้กับพระแม่ธรณีมากมายน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดนะครับใครจะเป็นคนล้างพระแม่ธรณีออกมาเรามีมะพร้าวหลายลูกด้วยกันเดี๋ยวให้เต้นรำสักครู่นั้นแล้วตอกที่ไหนมีหินตรงนี้นะครับตอกไปที่หิน มะพร้าวแตกน้ำก็จะล้าง แม่ธรณีสองข้างนะฮะด้านสองข้าง นะครับบรรดาร่างทรงองค์เทพเจ้าของตำหนักก็ดีหรือปู่ฤาษีจะประทานพรก็ได้นะครับอย่ามาตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เพลงตรงนี้สักหนึ่งเพลง นะครับ แต่ถ้าเอามานะครับมาตรงนี้ใครที่จะล้างแม่ธรณี มาถือมะพร้าวไว้มาถือมะพร้าว เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวผมร้องเพลงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเวลาถึงเวลาก็ตอกให้แตกตอกลงไปตรงนั้นขออภัยขอขมาอาภัยพระแม่ธรณีนะครับทำความสกปรกเกิดมา10 20 ปี 50 ปี 60 ปี 70 ปีบางครั้งไม่เคยขอขมาแม่ธรณีเลย วันนี้ใช้น้ำมะพร้าวที่บริสุทธิ์ล้างพระแม่ธรณีนะครับจะได้เปิดตรงนี้ให้ นะครับเดี๋ยวเตรียมมาเลยนะครับเตรียมเข้ามาใกล้ๆหากมีที่ดิน เป็นถิ่นสร้างวิมานปลูกรักปางทางวิมานมีคงทลายก่อร่างสร้างตน ไม่พ้นความละอายหกลูกผู้ชายบรรปลายผู้นำครอบครัว ที่คนจน ยอมทนละมองมนเมามัว ก่อร่างสร้างตัวทูลหัวน้องจงเห็นใจ โอจันทราเมตตารับคำข้าไป บอกกับสามไว้ ดวงใจขวัญใจรักดี เคารพพระแม่ธรณีด้วยบทเพลง นะครับไล่ลำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองหิน หากมีความดี เทวีโปรดจงประทานเฝ้าอธิษฐานประทานสาวงามสักคน แม่ธรณีปราณีช่วยลูกสักคน ก่อร่างสร้างตนมีคนดูแลหัวใจ แม่คงคาเมตตารับคำข้าไป บอกกับสามไว้ขวัญใจน้องจงเมตตา หากมีที่ดิน เป็นที่สร้างวิ มานผู้พระปะทานวิมานมิคงทรายก่อร่างสร้างตนไม่ทนความร้ายอกลูกผู้ชายบรรพรายผู้นำครอบครัวที่คนจนยอมทนมองมนเมามัว ก่อร่างสร้างตัวทูลหัวน้องจงเห็นใจ โอ้จันทราเมตตารับคำข้าไป บอกกับตามไว้ขวัญใจน้องจงเมตตา วันนี้พระแม่ธรณีพระแม่คงคารับรู้เป็นสักขีพยาน ในการเคารพคารวะขอขมาอาภัย ที่เคยทำผิดพลาดประการใด กับพระแม่ธรณี ข้าพเจ้าทั้งหลายมีจิตศรัทธาที่จะล้างพื้นพระแม่ธรณีด้วยน้ำมะพร้าวอันบริสุทธิ์ขอพระแม่ธรณีจงรับด้วยเถิด หากมีความดีเทวีโปรดจงประทานเฝ้าอธิษฐานประทานสาวงามสักคน แม่ธรณี ปราณีช่วยลูกสักคน โปรดจงช่วยดลมีคนดูแลหัวใจ แม่คงคาเมตตารับคำข้าไป บอกกับตามไว้ขวัญใจน้องจงเมตตา หากมีความดีเทวีโปรดจงประทานเฝ้าอธิษฐานประทานสาวงามสักคน แม่ธรณีปราณีช่วยลูกสักคน โปรดจงช่วยดลมีคนดูแลหัวใจ แม่คงคาเมตตารับคำข้าไป บอกกับตามไว้ขวัญใจน้องจงเมตตา วันนี้ต้องได้รับความเมตตาจากพระแม่ธรณี ด้วยจิตศรัทธาของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาแม่ธรณีเทวาขมามิหัง ขอขมาอาภัยนะครับสิ่งที่เกิดมา50 ปี 60 ปี 30 ปีขอล้างพื้นแม่ธรณีด้วยน้ำมะพร้าวอันบริสุทธิ์ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระแม่ธรณีเทวาขมามิหัง เปิดสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด วันนี้อาจารย์พลาเทพจาก บ้านสุขสำราญนะครับมา เสริมบารมีให้นะครับคุณพี่ประสิทธิ์นะครับชาญรงค์ร่างพ่อท้าวมหาพรหมนะครับมาช่วยกันตรงนี้ นะครับเปิดแม่ธรณีแล้วเราก็จะเปิดมหาราชทั้งสี่ เอาพระวิษณุกรรมก่อนนะพระวิษณุกรรมเป็นผู้ตกแต่งโรงราชพิธีการลำดับต่อไปจะได้เชิญพระวิษณุกรรมนะครับ โอมครุเทวนะมามิวิษณุกรรมกันเจวะอาจาริยังเทวามหาปัญโยศิรปะนามังโยธาพิเศษตังปฏิกรรมนามังภวันตุโนอาคัจเฉยยะอาคัจฉาหิเอหิเอหิมะมะมะมาวันทามิคณะปีพาทบรรเลงเพลงประนิมิตเพื่อต้อนรับองค์พระวิษณุกรรม บรมครูแห่งศิลปากรการช่างทั้งสิ้นนี้ ตกแต่งโรงราชพิธีการให้เกิดความสวยสดงดงามเพื่อต้อนรับทวยเทพเทวาที่จะเสด็จมาวันนี้ พระเป็นผู้ประดิษฐ์และคิดค้น ตั้งแต่ต้นจนสำเร็จประสิทธิ์สาย สรรพสิ่งล้วนสำเร็จอย่างง่ายดาย วิชาสายสารพัดช่างจึงมีมา พระทรงเป็นเทวันอยู่ชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ ข้าพระบาททั้งหลายมาพร้อมกันต่างรำพันสรรเสริญพระคุณ โอมครุเทวนะมามิวิษณุกรรมกันเทวะอาจาริยังมหาปัญโยศิรปะนามังโยธาพิเศษตังปฏิกรรมนามังพระวันตุโนอาคัจเฉยยะอาคัจฉาเอหิเอหิมะมะมามาวันทามิ ลำดับต่อไปจะได้อัญเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่ซึ่งมีท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักท้าวเวสสุวรรณเรืองเดชวันนี้จะควบคุมทิศทั้งสี่เปิดบารมีให้ทั้งแปดท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยและมั่งคั่งรักษาสมบัติของเทวโลกทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์ผู้ผีปีศาจทั้งปวงในคัมภีร์เทวภูมิกล่าวไว้ว่า ท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปีรับพรจากพระอิศวรพระพรหมให้เป็นเทพแห่งความร่ำรวยนอกจากนี้หน้าที่ของท้าวเธอมีมากมายเช่นการดูแลปกป้องคุ้มครองพระศาสนาปกป้องคุ้มครองผู้นั่งสมาธิปฏิบัติกรรมฐาน